มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขธูปท้าวเวสสุวรรณวัดสมานมิตร 26 มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศภายในวัดสมานมิตร ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ที่ชาวบ้านป่าร่ำลือกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเนื่องจากมีประชาชนนะคะ ได้มาขอพรต่างสำเร็จและได้กลับไปทุกครั้งค่ะจนมีผู้คนเข้ามาขอพรเป็นจำนวนมากก็คือท้าวเวสสุวรรณอธิบดีแห่งอสูรที่คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ ช่วยปกป้องภัยจากภูตปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ให้แคล้วคลาดปลอดภัย และยังบันดาลความร่ำรวยให้แก่ผู้ที่นับถือและบูชา โดยชาวบ้านรายหนึ่งกล่าวว่าตนเองมาที่วัดแห่งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้ว หลังจากครั้งแรกได้มากราบไหว้ขอพร และถวายสังฆทานแก่เจ้าอาวาส และได้ขอพรท้าวเวสสุวรรณอีกทั้งได้นำเลขจากการล้วงไหจึงทำให้รอบที่แล้วนั้นได้ทรัพย์มานิดหน่อย วันนี้ตั้งใจนำสังฆทานมาถวายแก่หลวงพ่อ และมาขอพรท้าวเวสสุวรรณเพื่อให้ตัวเองจะเฮงในรอบนี้ และที่ผ่านมาพบว่ามีชาวบ้านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รับไป 12 ล้านบาท ประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จึงทำให้ชาวบ้านต่างพากันเดินทางมาขอเลขเป็นจำนวนมาก สำหรับการเดินทางมากราบไหว้บนบานมักจะได้รับความสำเร็จนะคะ รวมถึงการขจัดสิ่งอัปมงคล เป็นหนึ่งในท้าวโลกบาลผู้รักษาคุ้มครองทั้ง 4 ทิศ เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร ซึ่งเป็นเจ้าแห่งอสูรและยักษ์ทั้งปวง หลังตั้งจิตอธิษฐานหรือว่าขอพรท้าวเวสสุวรรณโดยการจุดธูป9ดอก และดอกกุหลาบ9ดอกมาสักการะบูชา หลังจากกราบไหว้เสร็จแล้วประชาชนยังได้จุดธูปขอพรโดยพบว่าเลขที่ได้ก็คือ 969 ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ